น้องสุพรรณนะคะ น้องสุพรรณโสภากุลนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณหลายๆคุณครูสวัสดีกับพี่โดนนะคะป้าอันก็น้องหมวยนะคะจ้า1 ทุ่มนะคะทักกับน้องหมวยนะคะ แจ้งน้องหมวยนะคะ นะคะ ถามไผบ่ได้หมุนติวติวอย่างเดียว <laughs> น่าจะเน็ตบ่ดี bye bye จ้า ขอบคุณค่ะ คุณแม่ธิดาลาทุมนะคะ มีพี่ทินนะคะ น้องหมวยสวัสดีกับพี่ลาตีนะคะปะน้องหมวย สิไปทางไหน <laughs> เข้ามุงดีค่ะ <laughs> พี่ทินก็สวัสดี ป้าอันก็สวัสดีค่ะป้าอันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่ดอนก็สวัสดีครับกับพี่ปาริชาตินะคะ พี่ปาริชาติจบไล่เนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพี่เชอรี่ที่มาเก็บศาสตร์ซอยเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ ใครอีกเนาะหนิงก็มานะคะ40 นาทีโอเคค่ะน้องหมวยนะคะ ขอบคุณอุ้ยมื้อนี้มีอันเขาเอิ้นยังก็ แอดมิน มื้อนี้คุณครูบินก็ได้เวลามาไลฟ์สดเด้อค่ะ นะคะไลฟ์สดเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ เปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะพี่ดอนอยู่ในนี้ละจ้ะ <laughs> พี่ดอนทักไปแล้วนะคะ น้องชนก็สวัสดีกับพี่ดอนแดนอีสานนะคะ พี่ทุมก็สวัสดีกับคุณชนทิชา เดี๋ยวจะถามเสถียรดูค่ะ ถามเลยค่ะนะคะ คุณแม่ธิดารัตน์นะคะ อันเดี๋ยวนี้สองตายายกับอยู่น้ำกันล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ พ่อกับพี่บ้าวเมื่อวานนี่บ่ได้เปิดโทรศัพท์เลยนะคะ ได้มาเปิดประมาณ1 ทุ่มนะคะ ถึงบ้าน1 ทุ่ม เมื่อวานกับมาเตรียมเสื้อผ้าซอยคุณสามีไปดูงานกันเลยค่อนข้างจะยากอยู่จักหน่อยไม่ฝนไม่เนาะค่ะ ค่ะ เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงทุกคนทุกท่านนะคะ ไปละเด้อครับ โอเคค่ะน้องสันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบพระคุณทั้ง 11 ดวงตานะคะเฮงปลาอือหือ โอ้ย แต่ตำบักแตงแตงไทยเห็นบ่ค่ะ กับปลาอีฮือปลาน่าจะได้โฆษณารีวแล้วเนาะค่ะ โฆษณาคลิปสั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นเหมือนมีโฆษณา นะคะป้าอันไลฟ์1 ทุ่มค่ะนะคะไลฟ์1 ทุ่มนะคะ น้องสุพรรณบอกว่าป้าอั้นนะคะ สวัสดีครับป้าอั้นนะคะป้าตอมซับสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณสุพรรณนะคะอู้บ่ได้เจอคุณแม่เขียนโดนแล้วค่ะโดนแล้วนะผู้ใดว่างกับเขามาเด้อค่ะ เขามาทักทายพูดคุยกันค่ะ ทักทายพูดคุยนะคะเว้านัวหัวมวนกันค่ะ นะคะ คลิปหนึ่งนะคะ สวัสดีน้องหนูพัดนะคะ ได้คลิปรีวิวคลิปหนึ่งกะบ่ฮู้ว่ายามใดสะพานเพิ่นสิแล้ว นะคะผ่านยามใดกะเหมือนเราจะต้องเรียงแถวนะคะ มาขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ น้องสันก็สวัสดีครับ กับคุณแม่ธิดารัตน์นะคะมื้อนี้คุณแม่ธิดารัตน์มีโอกาสเข้ามาครั้งแรกนะคะ น้องสันก็สวัสดีครับกับพี่สายพี่สายก็สวัสดีกับคุณแม่ธิดารัตน์นะคะ น้องชน อะไรก็ได้บายป้าจุกสวัสดีค่ะฝนตกเด้อจ้าอยู่นี่กระตกค่ะพี่ทินตกเมื่อกี้นี่กำลังตกอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ เพื่อนพัดก็สวัสดีกับคุณสุทินทรนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้มาหาดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องชนนะคะ สวัสดีค่ะครูบินนะคะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยนะคะ สวัสดีกับคุณทวัฒน์นะคะคุณทวัฒน์ก็มานะคะ พี่ทินก็มานะคะ พี่สายก็มา พี่ไลล่าก็มานะคะ ถามไผบ่ได้หมุนติวติวอย่างเดียว <laughs> น่าจะเน็ตบ่ดี bye bye จ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่ธิดารัตน์บัวอยู่บัวใหญ่นะคะก็เลยได้มาอยู่บัวใหญ่นะคะ เป็นสะใภ้บัวใหญ่นะคะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาเด้อค่ะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันค่ะ ของคุณครูบิน ค่ะน้องหนูพัดนะคะ กินคนเดียวนะคะพี่ตุ้มก็บอกว่าสวัสดีคุณหนูพัดพุทธิสงฆ์นะคะ <laughs> แกไว้บ่ค่ะ อันบ่ได้แกไหมค่ะ เข้าตู้เย็นกับคุณชนคนสวยจ้านะคะอย่าฟ้าวเอิ้นเขามุงเด้อกินข้าวก่อนไอดอนจ้า <laughs> อย่าฟ้าวเด้อค่ะอย่าฟ้าวนะคะโอ้คุณครูบินกะฮู้จักค่ะฮู้จักค่ะ โอ้แต่บ้านโนนสะอาดก็ถือว่าไกลจากบ้านบงอยู่เด้ค่ะ ประมาณ 3-4 โลอยู่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ น้องสันก็สวัสดีครับ กับคุณแม่ธิดารัตน์นะคะมื้อนี้คุณแม่ธิดารัตน์มีโอกาสเข้ามาครั้งแรกนะคะหนิงก็มานะคะ40 นาทีโอเคค่ะน้องหมวยนะคะ ขอบคุณอุ้ยมื้อนี้มีอันเขาเอิ้นหยังก็ แอดมิน สวัสดีค่ะ สวัสดี ก็สวัสดีกับคุณหมวยคนสวยๆจ้านะคะ สวัสดีจ้าพี่สายคนสวยๆคือกันเด้อค่ะนะคะ อันมื้อนี้มีก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับพี่เสถียรก็บ่มั่นใจ ก็น่าจะเป็น บ่แม่น พี่ทินเป็นพีอยู่ค่ะ เป็นพีแล้วเปื่อยเป็นตาแซ่บนะคะจ้า อันพอดี โอ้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  ขออภัยหลายๆเครื่องหมายห่วงใยคือบ่เห็นพี่ไลล่าขึ้นจ้าอ๋อพี่ไลล่าพี่ไลล่าขึ้นจากโมงบอกน้องหนูพัดดู มื้อนี้พี่ไลล่าก็ขึ้นได้ค่ะหนูพัดพี่ไลล่าเพิ่นเปลี่ยนเวลากินข้าวแลงเด้อกินข้าวแลงเนาะจ้าเนาะข้าวเย็นใช่ไหมโอเคเอื้อยหนิงสวัสดีกับน้องสุพรรณคนหล่อวันนี้ยังไม่เจอกันเลยนะจ๊ะนะคะ อันฝนกำลังตกไหมคะ <laughs> มื้อนี้น่าจะได้แค่30 นาทีนะคะ สวัสดีกับน้องหนูพัดค่ะนะคะ พี่บาทเจ้านายจ้านะคะกับพี่เชอรี่พาเที่ยวนะคะ จวดจวดเด้อค่ะฝ้าวจวด <laughs> ดีดเลยอู้ขอบคุณค่ะ คุณแม่ธิดารัตน์ขอบคุณค่ะ อะไรก็ได้บายป้าจุกสวัสดีค่ะนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะป้าจุกนะคะป้าสวัสดีกับพี่ดอนที่รักจุ๊บจุ๊บบื้อให้หัวใจต่างหาดวงนะคะ ให้ส่งจุ๊บตั้ง4จุ๊บนะคะ พี่สายนะคะ มาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะกูบินนะคะ ขอบพระคุณพี่สายหลายหลายด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพี่ดอนเพิ่นว่าทางเกาหลีแผ่นดินบ่ไหวเด้อค่ะ แต่ว่าอันเน็ตหมุนติวติวค่ะ แมนจ้าโอ้ย พี่บินไม่เห็นข่าวเลยนะคะยายทุมก็สวัสดีอะไรก็ได้บายป้าจุกนะคะยายทุมก็สวัสดีกับคุณแม่ธิดารัตน์เลิกนอก ทักทายไอ้บ่าวชัยภูมินะคะสวัสดีกับพี่เชอรี่นะคะพี่เชอรี่เด้อค่ะนะคะ คุณครูบินว่าสิลงไล <laughs> ค่ะน้องหนูพัดนะคะกินคนเดียวนะคะพี่ทุมก็บอกว่าสวัสดีคุณหนูพัดพุทธิสงฆ์นะคะ <laughs> แกไว้บ่ค่ะอันบ่ได้แกไหมค่ะเข้าตู้เย็นนะคะน้องสุพรรณสวัสดีกับแม่คุณแม่เขียนนะคะ กินข้าวเที่ยง กินข้าวค่ะสวัสดีค่ะนะคะโอ้ว่าสิจบไลฟ์ทักกันก้อนก็ได้ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพี่เชอรี่นะคะสวัสดีค่ะครูบินปังปังจากของดื้อค่ะ <laughs> แล้วก็เฮงเฮงปังปังกับทุกคนทุกบ้านนะคะพี่ทุมก็สวัสดีกับน้องสันสีเด้อนะปลาอือหือ โอ้ย แต่ตำบักแตงแตงไทยเห็นบ่ค่ะ กับปลาอีฮือปลากิจนะคะหลายอันหลายอย่างมื้อนี้ก็แทบจะบ่ว่างตอนเที่ยงกับตอนเที่ยงก็บ่ว่างเด้อค่ะ ตอนเช้าก็บ่ได้ไปหาพี่ไลล่านะคะบ่ว่างเลยนะคะพี่ดอนก็มาค่ะพี่ดอนก็มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดอนค่ะนะคะพี่ดอนน่าจะเปิดตานะคะเพราะว่าพี่ดอนน่าจะขับรถเพราะว่าเป็นช่วงกลับบ้านเนาะเอาติค่ะแต่ว่าพี่ปาริชาตินี่ถึงผู้ติดตามรูปเรือเต็มหรือยังคะพี่ดอนก็ทักทายจ้านายจ๋านะคะน้องหมวยก็สวัสดีสุพรรณโสภากุลจ้านะคะป้าอั้นจ้านะคะ ขอบพระคุณทั้ง7ดวงตานะคะ ผู้ใด วันนี้น่าจะ เอาแค่30นาทีฝนกำลังตก <laughs> พี่ดอนก็สวัสดีกับคุณชนคนสวยนะคะพอลงไลฟ์แล้วน่าจะต้องรีบ ติดวัดนะคะพากันติดวัดก็เลยเว้นว่างไปโดนเลยค่ะมาที่นี่ก็เลยพากันมาเลี้ยงนะคะก็เลยพากันมาเลี้ยงสด 6:30 นะคะ 18:30 น.ค่ะนะคะ ผู้ใดว่างก็เข้าไปทักทายนะคะทักพี่ดอนเพิ่นว่าทางเกาหลีแผ่นดินบ่ไหวเด้อค่ะแต่ว่าอันเน็ตหมุนติวๆค่ะ <laughs> แม่นจ้าโอ้สัน น้องหมวยก็สวัสดีจ้าพี่บ่าวคนรอนะคะพี่บ่าวชัยภูมิหนึ่งบัวสิงห์บ่ฮู้ว่าขึ้นไล่บ่เด้อค่ะกิจนะคะหลายอันหลายอย่างมื้อนี้ก็แทบจะบ่ว่างตอนเที่ยงกับตอนเที่ยงก็บ่ว่างเด้อค่ะ ตอนเช้าก็บ่ได้ไปหาพี่ไลล่านะคะบ่ว่างเลยขอบพระคุณนะคะพี่เชอรี่นะคะขอบพระคุณคุณทวัฒน์เคียนรำนะคะมื้อนี้มาให้กำลังใจคุณครูบินค่ะ วันนี้ก็ไลฟ์สดนะคะ 18 นาฬิกานะคะที่อำเภอบัวใหญ่เพราะว่าคุณสามีบ่อยู่นะคะเพิ่น ไปดูงานนะคะเพิ่นไปดูงานก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้อง ก็เลยถือโอกาส เชิญเพิ่นไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูบินนะคะ คุณแม่ธิดารัตน์นะคะ น้องหมวยนะคะ น้องหมวย พี่ดอนนะคะ แล้วก็น้องสุพรรณโสภากุลนะคะ คุณแม่ธิดารัตน์นะคะ น้องหมวยนะคะ น้องหมวย พี่ดอนนะคะ แล้วก็น้องสุพรรณโสภากุลนะคะ กับคุณพี่ราตรีแม่เขียนจอมทรัพย์สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะแม่เขียนบ่ได้เจอกันนั้น คุณแม่เขียนผ่านยังค่ะจะมากึดมางึดมางอน้องชนแท้นะคะเฮ็ดนาเองไหนจะตัดหญ้าเองนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ สวัสดีกันพัดบ่เขาบ่ได้ไปอีหลีนะคะเขายากนะคะ